ห้า TRACKS Podcast อี พี นี้กับหนุ่มกะลาจะมาแชร์ ห้า เพลงที่มีเรื่องราวและความทรงจำของเส้นทางดนตรีตลอด ยี่สิบสี่ ปีตั้งแต่วันที่ประกวด Hotwave เพลงที่เป็นจุดเริ่มต้นของกะลา เพลง ยาม กับเรื่องที่ลืมไม่ลงเพลงในอดีตที่เคยฟังแล้วใจสั่น และช่วงที่ดีที่สุดของหนุ่มกะลา หนึ่ง ช่วงที่ดีที่สุด BOYdPOD เพลงที่ฟังแล้วใจสั่น ถามว่าทำไมถึงเป็นแทร็กต้องห้าม หนุ่มบอกว่าเป็นตอนสมัยหนึ่ง แต่ณปัจจุบันต้องบอกตรงๆว่ายังไม่มีเพลงที่เป็นเพลงต้องห้ามที่ฟังไม่ได้ แต่ช่วงเวลาหนึ่งตั้งแต่ตอนที่เพลงออกหลายปีที่ผมฟังเพลงนี้ไม่ได้ ทุกครั้งที่ฟังแล้วใจมันสั่น เหมือนเราเป็นคนในเหตุการณ์นั้น แล้วผมจะพยายามฟังเพลงนี้ให้น้อยที่สุดจะไม่เปิดเอง เพราะว่าไม่เคยมีความรู้สึกนี้กับเพลงอะไรเลยบนโลกใบนี้ พอฟังแล้วรู้สึกว่าโหแม่เอ็กเราเลยไม่อยากให้ความรู้สึกนี้มันหายไปอย่างรวดเร็ว ถ้าฟังถี่ๆกลัวมันจะหายไป แต่ในที่สุดพอผ่านไปหลายปีมันก็หายไปจริงๆ ท่อนที่ทัดใจสุดๆ คือท่อนที่คุณอาวินัยพันธุรักษ์ร้องพูดแล้วยังขนลุก ผมรู้สึกว่าเก่งจังที่เอาคนอีกยุคนึงมาร้องกับพี่ป๊อตคือเสียงของพี่ป๊อตสุดอยู่แล้วแหละ แล้วพอเอาเสียงคนยุคนั้นมามันทำให้เพลงดูวินเทจขึ้นเฉยเลย ถามว่ามีคนที่อยู่ในลิ้นชักความทรงจำของเพลงนี้ตลอดเวลา พี่หนุ่มเป็นไหมหนุ่มบอกว่าไม่เป็นครับ แต่มันกลับกลายเป็นว่าความที่มันไม่มีคนในเพลง มันเลยมีความประหลาดตรงที่ว่าทำไมผมถึงรู้สึกกับมันขนาดนั้น ส่วนคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งพอจบคอนเสิร์ตนั้นเพลงนี้เข้าเลย เพราะว่ามันไม่รู้จะจัดอีกเมื่อไร เพราะเราก็เต็มในความรู้สึกของเราแล้วจริงๆ จำได้ว่าพอจบคอนเสิร์ตถ่ายรูปกับแฟนเพลง กลับขึ้นมาที่ห้องพักที่เราเห็นทีมงานก่อนโชว์เป็นร้อยแล้วไม่มีคนเลยเพราะทุกคนกลับไปหมดแล้ว ก็เฮ้ยทุกอย่างผ่านไปเร็วมากเลยความสุขที่เจอแค่ไม่กี่นาทีถัดไป มันหายไปหมดแล้ว มันเหลือแค่ความทรงจำ สอง เอื้อมไม่ถึงป้างนครินทร์ เพลงที่ฝึกเล่นกีตาร์ ย้อนกลับไปตอนอยู่หมู่สี่มันเกิดจากที่ผมเป็นนักร้องโรงเรียนเป็นวงโยธวาทิตโรงเรียนแล้วเพื่อนๆ คิดว่าผมเล่นวงโยธวาทิตได้เป่าทรัมเป็ตได้ก็ต้องเล่นกีตาร์ได้แล้วเด็กวัยรุ่นหมู่สี่ตอนนั้นเล่นกีตาร์กันแล้วเพื่อนคนอื่นก็เอามาเล่นในห้อง แล้วเพื่อนจะบอกว่าเฮ้ยหนุ่มเล่นโชว์หน่อยสิแต่ผมเล่นไม่เป็นผมได้แต่บอกว่าไม่อยากโชว์ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าผมพูดแบบนั้นทำไม ถ้าพูดว่าเล่นไม่เป็นก็จบแล้วไงแต่ด้วยความเป็นนักร้องโรงเรียนก็เลยบอกว่าไม่อยากโชว์พอหมดหมู่สี่เทอมแรกช่วงปิดเทอมสั้นๆคือช่วงเวลาที่กลับมามันต้องมีคนที่เล่นกีตาร์อีกก็ต้องเล่นเป็นแล้วพอเปิดหนังสือเพลงเพลงไหนที่ง่ายที่สุดก็เป็นเพลงเอื้อมไม่ถึงตอนนั้นคอร์ดมีแค่สามคอร์ดถามว่าเด็กมัธยมเล่นกีตาร์ไว้แอคสาวแล้วตอนนั้นหนุ่มเป็นไหมหนุ่มบอกว่ามันก็ต้องมีนิดหน่อยของผมจะได้แอคต่อเมื่อมีงานโรงเรียนลงมาคือหล่อเลยเท่อยู่สองวันคนก็ลืมพอมีพี่ป้างแล้วตอนนั้นเริ่มมีเพลงบุษบาศิลปินโมเดิร์นด็อกพอเล่นเพลงพี่ป้างมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีทางนี้สนุกคือจุดเริ่มต้นการเขียนเพลงร็อกจากที่ก่อนหน้านี้แต่งเพลงรักก็เริ่มมีเพลงที่พูดถึงเรื่องชีวิตมีพี่ป้างกับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกเป็นแรงบันดาลใจ สาม ยามลาบานูนเพลงในตำนานจริงๆเป็นเพลงที่มีช่วงหนึ่งผมเอามาเล่นในคอนเสิร์ตแล้วเกิดคดีครับยิ้มเป็นคดีฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์โดนไปสี่สิบแปดที่ถามว่าเขาไปเฝ้าอะไรเราเขาคงว่างครับหัวเราะแต่ผมยังพูดเสมอว่าเพลงยามเป็นเพลงที่ดีที่สุดในชีวิตผมอีกเพลงหนึ่งผมเป็นวงที่เล่นตั้งแต่งานชาวบ้านไปจนงานทองหล่อเอกมัยรู้หรือเปล่าว่าเพลงนี้ทุกกลุ่มจริงๆยิ่งนานวันมันถูกพิสูจน์ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มันอยู่ได้ทุกสังคมแต่มันเป็นเพลงที่ลืมไม่ลงอย่างที่บอกว่าโดนคดีไปสี่สิบแปดที่เราจะต้องไปรายงานตัวตามโรงพักสี่สิบแปดที่ทั่วประเทศแล้วตอนนั้นผมทัวร์คอนเสิร์ตทั้งเดือนนะครับเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตีสามตีห้าต้องถึงสนามบินแล้วบินขึ้นไปรายงานตัวเสร็จแล้วก็ต้องบินกลับมาเล่นที่ไหนสักที่ ตอนนั้นเหมือนศพเลย มันเป็นความทุกข์ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย เราเครียดมาก หมายจับเริ่มออกแล้วมันยากกว่าหมายเรียกอีก เราตื่นเช้ามาเราจะต้องคิดไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะโดนจับหัวคิดวนเรื่องนี้ทั้งหมดสองปี เราทำงานบันเทิงแต่เราไม่บันเทิงร้องเพลงแต่หัวคิดแต่เรื่องคดีไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอเรื่องแบบนี้และไม่คิดว่ามันจะคุยไม่ได้มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยสิ่งเดียวที่ทำได้คือตื่นเช้ามาหรือไม่ต้องนอนคืนนั้นแล้วไปโรงพักซะหลายๆครั้งก็ไปติดอยู่ในคุกของศาลซึ่งในขั้นตอนของการขึ้นศาลเราต้องไปอยู่ในคุกของศาลอยู่แล้วเป็นเรื่องที่บันเทิงมากบางที่เขาก็เป็นแฟนเพลงเราเขาก็ขอให้เราร้องเพลงให้ฟังมาเล่าตอนนี้มันขำแต่นาทีก้าวเข้าไปในคุกเราทำหน้าไม่ถูกไม่อยากให้ใครจำเราได้ด้วยซ้ำไม่อยากให้ใครพูดอะไรถึงเราเลยมันไม่ใช่ที่ที่เราอยากมาอยู่เลยแต่ก็เชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง สี่ วัดใจซิลลี่ฟูลเพลงปลุกใจ เป็นเพลงที่เอามาเล่นบนเวทีเมื่อไม่นานนี้แล้วมีช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมรู้สึกดาวแล้วมันงัดจากสิ่งนั้นไม่ได้ตอนซ้อมอยู่ก็คุยกับน้องๆว่าเฮ้ยอยากเล่นเพลงนี้แล้วตอนเล่นเพลงนี้ด้วยความที่ร้องเพลงแล้วเฮ้ยเนื้อแม่เอ็กมันพุชอะไรบางอย่างมันดูฮึกเหิมก็เลยเป็นที่มาที่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราเล่นคอนเสิร์ตแล้วเรารู้สึกว่าเราวางเรื่องความทุกข์ขาทันทคาตข้างล่างเวทีไม่ได้แต่พอเพลงนี้มันมามันพุชอะไรบางอย่าง ห้า ลมหนุ่มกะลาเพลงที่แต่งจากความคิดถึงจริงๆเลือกเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงแถมในอัลบั้มเป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกจริงๆผมเกิดมากับเพลงไทยเพลงลูกทุ่งโตมาแบบนั้นคิดว่าถ้ามีโอกาสอยากทำเพลงลูกทุ่งร้องสักเพลงหนึ่งแต่มันหาวาระไม่ได้มันไม่รู้จะหาวาระของการร้องเพลงที่มีทำนองไทยเดิมทำนองลูกทุ่งยังไงทีนี้พอแต่งจนหมดทั้งอัลบั้มแล้วรู้สึกว่าคิดถึงลูกก็เลยเขียนเพลง ลม ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าจะไปวางที่ไหนจะวางยังไงเลยโทรไปปรึกษาพี่ๆที่ค่ายว่าแถมไปหน่อยได้ไหมกลายเป็น Hidden Track ซึ่งมันไม่มีชื่อเพลงพิมพ์อยู่ด้วยซ้ำเพราะสิ่งที่กลัวที่สุดตอนนั้นคือกลัวแฟนเพลงด่าว่าเป็นอะไรร้องเพลงร็อกอยู่ดีๆเอาเพลงไทยเดิมมาทำไมก็เลยแถมไปแต่กลับกลายเป็นว่ามาร้อยล้านเฉยเลยแล้วมันกลายเป็นร้อยล้านที่ถ้าสมมุติพูดถึงความแมสแล้วเพลงลมคือหนึ่งในนั้นวันที่ผมไปรับรางวัลพระพิฆเนศก็มีแต่ลุงป้ามานั่งเชียร์ผมขึ้นไปคนเฮลั่นฮอนผมตกใจเลยเฮเพราะผมได้รับรางวัลเพลงลมนั่นหมายถึงว่าเพลงมันไปถึงคนอีกวัยหนึ่งด้วยดีใจที่เพลงที่เราตั้งใจอยากจะทำมันมันส่งถึงคนไกลเยอะขนาดนี้ตอนที่ผมทำผมคุยกับที่ค่ายว่าผมแค่ได้ทำในสิ่งที่รักทุกวันก็พอเพราะผมไม่ได้มีความเชื่อว่าผมจะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกผมไม่ได้มีเป้าหมายว่าผมจะเป็นศิลปินดังแค่นั้นเลยทุกอย่างที่ทำออกมาในอัลบั้มนี้มันเลยเป็นแค่การได้ทำตามที่ฝันต่อไปเรื่อยๆก็พอพอสิ่งนี้ชัดเจนผมพยายามเป็นผมจริงๆไม่พยายามจะเป็นใครเลยถามว่าอยากพูดอะไรกับหนุ่มกะลาในวัย สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก็อยากบอกว่าเอาให้สุดเลยน้อง